คลิปประกอบการตัดสินใจนะครับ KAWASAKI Z250 นะครับ เขาเรียกกันแรดน้อยนะครับ ดูชุดสีภายนอกก่อนนะครับ ดูสีภายนอกก่อนนะครับ รถคันนี้ยางใหม่นะครับ รถพร้อมใช้นะครับ รถใช้น้อยนะครับยางไม่ใช่ยางโนเนมนะครับ ยางมิชลีนนะครับเนี่ยยางยังใหม่กิ๊บอยู่เลยนะครับเนี่ยยางมิชลีนอยู่ นะฮะยางมิชลีนสวยๆเลยครับผม รถคันนี้ไม่มีล้มไม่มีชนนะครับเช็คมาแล้วดูมาแล้วลองขับแล้วครับ สวยเลยครับ รถใช้น้อยนะครับ รถปี57นะครับรถปี57สวยเลยครับผมนี่ฮะ ดูตามแมวฮะยังใส่กิ้งอยู่เลยฮะเนี่ย ดูครับเนี่ย สวยครับถังสวยอยู่นะครับถังสวยครับไม่ใช่ถังสวยอยู่นะครับเนี่ยสวย ไม่มีบุบไม่มีอะไรฮะคันนี้ไม่มีล้มไม่มีชนมานะฮะ ดูหน้าเครื่องฮะนะฮะแห้งแก่งเลยครับผมนี่ รถสวยนะครับ เดี๋ยวดูไมค์ครับผม ไมค์24,000เองนะครับรถปี57โอ้โหถือว่าคุ้มเลยครับเนี่ยดูฮะยังใสสวยเลยฮะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูครับผม ติดแล้วนะครับนี่ครับผม เครื่องเดินนิ่งๆครับความร้อนไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้นนะครับ รถพร้อมใช้นะครับภาษี64นะครับ นี่ฮะโอ้โหไฟสวยมาก นี่ฮะ เดินเงียบๆนิ่งๆเลยครับ เอาไปซิ่งได้เลยฮะ นี่ครับ สุภาพสตรีก็ขับได้นะครับ สุภาพสตรีขับได้นะครับเนี่ยฮะกำลังเหมาะฮะขับใช้ในเมืองสบายครับ ซีซีสูงอยู่นะครับ250มาแรงอยู่นะครับ ราคาไม่แพงครับถูกๆเลย คันนี้ขายอยู่ 55,900 บาทเท่านั้นนะครับ นะฮะรถไม่มีล้มมีชนนะครับดู ซีลเซิร์นซีลโช้คอะไรยังหนิงอยู่เลยนะครับไม่มีรั่วไม่มีซึมอะไรทั้งนั้นนะฮะเครื่องเดินเบานิ่งๆเลย สนใจโทรมานะครับ089ครับ136 8745นะครับโทรเข้ามาได้เลยครับผม ส่งได้นะครับมาไม่สะดวกมา ชมวิดีโอแล้วอยากจะให้ไปส่งก็โทรมาครับผม เราส่งได้เราไปส่งให้ถึงที่เลยครับเก็บเงินปลายทาง นี่ฮะ โอ้โหเสียงโคตรดุเลยครับผม สนใจติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูครับผม ภาษี64นะ